สวัสดีครับ ร้านต้าอะไหล่แต่งครับ คลิปนี้มาส่งงานชุดโคมไฟหน้าไฟท้ายของเวฟร้อยตัวเก่านะครับ ชุดนี้ลูกค้าจบไปในงบ สองพันห้าร้อย นะครับ สั่งไฟเดย์ไลท์เป็นสีน้ำเงิน ไฟเลี้ยวสีส้ม แล้วก็มีไฟเบรกกระพริบครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยครับ